เอาละครับกลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะช่วงนี้คือช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะทีมสีแดงนะฮะมีโอกาสได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์คลิฟนะฮะถ้าหากว่าสามารถผ่านกำแพงโบนัสไปได้นะฮะถ้าอยากรู้นะฮะว่าจะรอดรับอีก หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวพบกันนะฮะกับกำแพงโบนัสถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
หมอเฮงเดิมหมอเฮง
หมอยังเดิม
ตามหลักฮวงจุ้ย
โอเค
สีแดงพร้อมไหม หนึ่งหมื่นบาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์จะเป็นของคุณหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า น่าเสียดายมากนะฮะเดี๋ยวไปชมนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทไปนะฮะไปชมครับ
แม่น่าเสียดายจริงๆครับคุณพลอยของเราครับเห็นกำแพงครั้งแรกครับก็พยายามจะวิ่งสลับตำแหน่งกับคนอื่นครับทำท่าดูแล้วเหมือนจะดีครับจากนั้นนะครับก็นับหนึ่งสองสามกระโดดฮึบอ้าวพลอยไปไหนอะ <laughs> คนอื่นเขาหัวรอดกำแพงไปก่อนครับคุณพลอยของเรานั้นใช้ขารอดกำแพงเสมือนอย่างนักบัลเล่ต์นะครับแต่ขาหน้าไปขาหลังมันไม่ตามแบบนี้ก็ต้องลวงน้ำเสียท่าหมดเลยครับคุณพลอย
น่าเสียดายจริงๆยังไงฮะเมื่อกี้
มันเกี่ยวขาขาหนูมัน
ทำไมไม่กระโดดทำไมไม่กระโดดเข้าไปเลย
คือตอนแรกคิดไม่ทันคือตอนแรกอยากจะกระโดดเอ้ยแต่แบบมันก็สูงเกินเอวหนูแล้วไง
ที่แน่ๆนะฮะทีมสีแดงนะครับไม่ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทจากเนเจอร์กิฟต์นะฮะโอ้ น่าเสียดายจริงๆนะฮะเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะฮะทั้งสองทีมเลยนะฮะที่มาร่วมสนุกสนานกับเรานะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องพลอยคุณตุ๋ยนะฮะขอบคุณคุณกอล์ฟนะฮะคุณเนตพอขอบคุณมากครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะสระว่ายน้ำ เจ ดี พูนะครับและกาแฟเนเจอร์กิฟต์ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอยากมาร่วมรายการกับเราง่ายนิดเดียวเองนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 นะฮะ ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะฮะวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ